สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสรุปข่าวประจำวันที่ สามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ขอเรียกไปดูกันที่ราคาทองคำแล้วก็ปิดบวกวันนี้นะครับ เนื่องจากนักลงทุนเนี่ยมีความเชื่อมั่นว่าเฟดนะครับจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยในการประชุมเดือนกันยายน และคำถามในขณะนี้เนี่ยเหลือเพียงว่าเฟดนะครับจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงมากน้อยเท่าไหร่นะครับ นอกจากนี้เนี่ยราคานะครับก็ คาดว่านะครับสถานการณ์ความตึงเครียดทางด้านภูมิศาสตร์นะครับก็จะเป็นอีกปัจจัยที่ช่วยหนุนแรงซื้อทองคำและในฐานะสินทรัพย์ที่ปลอดภัย เครื่องมือของ Fed watch tool ของ CME Group นะครับก็บอกว่าขณะนี้เนี่ยนักลงทุนนะครับก็ให้น้ำหนักนะครับที่ หกสิบห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับที่เฟดจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยที่ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ในการประชุมเดือนกันยายน แล้วก็ให้น้ำหนัก สามสิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เฟดจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยเหลือ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับในการประชุมครั้งนี้ ถัดมานะครับก็ไปดูกันที่ราคาน้ำมันดิบ WTI ก็ปิดบวกเช่นเดียวกันนะครับโดยรับแรงหนุนจากการที่ แนวโน้มอุปทานน้ำมันในตลาดโลกตึงตัวนะครับหลังจากลิเบียเนี่ยได้การผลิตน้ำมันมากกว่าครึ่งหนึ่งเมื่อวานนี้แล้วก็ระงับการส่งออกน้ำมันที่ท่าเรือหลายแห่งอันเนื่องมาจากความขัดแย้งทางการเมืองนะครับโดยสำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่าการผลิตน้ำมันประมาณ เจ็ดแสน บาร์เรลต่อวันในลิเบียเนี่ยได้หยุดชะงักลงครับแล้วก็ในขณะนี้ นอกจากนี้เนี่ยยังมีรายงานว่าอิรักนะครับวางแผนที่จะลดการผลิตน้ำมันในเดือนกันยายน ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งในการ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของแผนชดเชยการผลิตเกินโควต้านะครับตามที่ตกลงไว้กับกลุ่มประเทศผู้ส่งออกน้ำมันและกลุ่มชาติพันธมิตรหรือว่ากลุ่ม โอเปก พลัส นะครับโดยไล่รายงานนะครับระบุว่า อิรักเนี่ยซึ่งผลิตน้ำมันได้ สี่จุดสองห้า ล้านบาร์เรลต่อวันในเดือนกรกฎาคมนั้น จะลดผลิตลงเหลือ สามจุดแปดห้า ถึง สามจุดเก้า ล้านบาร์เรลต่อวันในเดือนกันยายนซึ่งโควต้าที่ตกลงกันไว้คือ สี่ ล้านบาร์เรลต่อวันนะครับ ส่วนดัชนีดาวโจนส์นะครับก็ปิดบวกเช่นเดียวกันแล้วก็เป็นการปิดที่ระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์นะครับหลังจากกระทรวงพาณิชย์สหรัฐเปิดเผยตัวเลขประมาณการครั้งที่สองของ จี ดี พี ไตรมาสที่สองปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับโดยระบุว่า จี ดี พี ขยายตัวถึง สามเปอร์เซ็นต์ นะครับสูงกว่าตัวเลขประมาณการ ครั้งที่หนึ่งที่ระดับ สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็สูงกว่าตัวเลขคาดการณ์ของนักวิเคราะห์ที่ระดับ สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกัน โดยได้รับแรงหนุนจากการใช้จ่ายของผู้บริโภคและการลงทุนของภาคเอกชน ส่วนดัชนี NASDAQ และ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ก็ปิดในแดนลบนะครับโดยถูกกดดันจากการที่นักลงทุนนะครับก็ผิดหวัง ผลประกอบการของบริษัท NVIDIA สำหรับข้อมูลทางเศรษฐกิจที่มีการเปิดเผยเมื่อคืนนี้ กระทรวงแรงงานสหรัฐก็เปิดเผยว่าตัวเลขผู้ยื่นขอสวัสดิการการว่างงานครั้งแรกลดลงถึง สองพัน รายด้วยกันครับ สู่ระดับ สองแสนสามหมื่นหนึ่งพัน รายในสัปดาห์ที่แล้วแล้วก็ต่ำกว่าตัวเลขคาดการณ์ของนักวิเคราะห์ที่คาดไว้ว่าอาจจะอยู่ที่ระดับ สองแสนสามหมื่นสองพัน รายเท่านั้นนะครับ ส่วนวันนี้ข่าวตามตารางนะครับ ช่วง สี่ โมงเนี่ยจะมีการประกาศ ซี พี ไอ ของสกุลเงินยูโรนะครับ ก็คาดการณ์ว่า ซี พี ไอ จะลดลงเหลือเพียง สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ ก็อาจจะทำให้ค่าเงินยูโรอ่อนค่าลงชั่วคราวนะครับ ส่วนหนึ่งทุ่มครึ่งก็จะเป็นการประกาศ ตัว พี ซี อี นะครับ ก็คาดการณ์ไว้ที่ สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ครั้งก่อน สองจุดหก แล้วก็ ตัวด้าน การบริโภคส่วนบุคคล ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ เท่ากับครั้งก่อนนะครับ ตัวนี้ก็ค่อนข้างจะสำคัญนะครับ เพราะว่า ตัวเลขตัวนี้เนี่ยนะครับ ถ้าตัวเลขออกมาแล้วมีผลต่อการพิจารณาในการปรับดอกเบี้ยในเดือนกันยายนครับ ก็ขอให้ระมัดระวังความผันผวนในช่วงเวลาดังกล่าวไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันที่ทางเทคนิคกันบ้างนะครับ เทคนิคก็จะเห็นว่าตอนนี้ราคาทองคำยังคงไซด์เวย์นะครับ เพื่อรอการประกาศ ข่าวในวันนี้ก็คือตัว พี ซี อี นะครับ ซึ่งอาจจะไซด์เวย์ไปอีกสักระยะหนึ่งนะครับ แต่ในทางเทคนิคยังมองว่าเป็นเทรนขาขึ้นอยู่นะครับ ยังเป็นเทรนขาขึ้นอยู่ในช่วง ระยะสั้นนะครับ อาจจะลงมาที่บริเวณ สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด จนถึงราวๆ สองพันห้าร้อยเก้า นะครับ ก็เป็นจุดที่น่าสนใจ ถ้าเกิดว่าราคาเนี่ยมีการกลับตัวในบริเวณนี้เนี่ยก็สามารถที่จะเทรดฝั่งบายกลับขึ้นไปได้นะครับ หรือว่าแนวถัดมาเนี่ยใกล้ๆกันก็คือแนวรับเดิมนะอยู่ที่ สองพันห้าร้อยสี่ จนถึง สองพันห้าร้อยหนึ่ง นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแนวรับที่ใกล้เคียงกันในระยะสั้น ส่วนแนวรับหลักเนี่ยจะอยู่ที่ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก ถึง สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง เป็นแนวรับหลักนะครับ ส่วนแนวต้านยังคงเดิมที่ สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม จนถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า นะครับ ส่วนน้ำมันดิบ WTI ก็ตอนนี้เนี่ยราคาได้ลงมาแนว demand zone นะเกือบอันสุดท้ายเลยนะครับที่คาดการไว้ก่อนหน้านี้ แต่ว่าราคาเนี่ยสามารถที่จะยืนบริเวณแนวรับนี้ได้ แล้วก็กลับขึ้นไปถึงแนวรับ แนวต้านถัดไปนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยใช้เป็นแนวรับในการดีดตัวขึ้น ก็คืออยู่ในโซน เจ็ดสิบห้าจุดสี่สอง จนถึง เจ็ดสิบสี่จุดเก้าห้า ตรงนี้สามารถใช้เป็นแนวในการเข้าเทรดฝั่ง buy ได้นะ ส่วนเป้าหมายเนี่ยนะครับอาจจะขึ้นไปถึงแนวต้านถัดไปเลยนะครับที่ เจ็ดสิบเจ็ดจุดเจ็ดเจ็ด เลยนะครับ จนถึงประมาณ เจ็ดสิบแปดจุดสี่แปด นะครับ ถัดมานะครับก็ไปดูกันที่ดัชนีดาวโจนส์กันบ้างนะครับ ดาวโจนส์ก็ทำ all time high ไปวันนี้นะครับ แล้วก็ตอนนี้ราคาลงมาพักตัวนะครับ บริเวณใกล้ๆกับแนวรับนะครับ ก็คือช่วงประมาณ สี่หมื่นหนึ่งพัน สามร้อยห้าสิบห้า อันนี้ก็จะเป็นแนวต้านเดิมนะครับ แล้วก็มาใช้มาเป็นแนวรับในปัจจุบัน ซึ่ง แนวรับจริงๆเนี่ยนะครับที่น่าสนใจกว่าคือช่วง สี่หมื่นหนึ่งพันสองร้อยยี่สิบหก จนถึง สี่หมื่นหนึ่งพันเจ็ดสิบ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นโซนที่ ราคาเนี่ยได้มีการปรับตัวตรงนี้นะครับก็เป็นจุดที่น่าสนใจในการเข้าเทรดฝั่ง buy นะครับถ้าเกิดว่าราคาเนี่ยยังยืนอยู่อยู่เหนือ trend line ต่อไปเรื่อยๆนะครับก็มีแนวโน้มที่จะปรับตัวขึ้นต่อไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเกิดว่าราคาเนี่ยหลุด trend line ลงมาแนวรับแรกเลยที่ราคาจะลงมาก็คือ สี่หมื่น ห้าร้อยเก้าสิบ นะครับนี่ก็จะเป็นแนวรับแรกเลยที่ราคาจะรับราคาไว้เมื่อราคาหลุด trend line ลงมานะครับ โอเคครับสำหรับรายการข่าววันนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ